ก็สวัสดีนะคะ กับร้านป๋าแสวงการเกษตรนะคะ ชาวเพจชาว YouTube นะคะ วันนี้ก็ป๋าแสวงก็ได้มาถึงชุมพรแล้วนะคะ ชุมพรคืออันนี้คือทุ่งตะโกอำเภออำเภอหรือจังหวัดปะมุยอำเภอทุ่งตะโกนะคะ ก็มาเจอคุณป้ารัตดานะคะ คุณป้ารัตดาที่เป็นลูกค้าของน้องเอ็มนะคะ น้องเอ็มเอ่อ MD การเกษตรนะคะ อันนี้ก็ทุเรียนแปลงนี้เอ่อคุณป้าบอกเลยว่า ป่วยทั้งแปลงค่ะ เหลืองหมดเลย จากที่ว่ายังไม่เคยได้ลูกเลยนะ พอทุเรียนเข้าสี่ห้าปีก็คือ ทั่วไปจะรู้กันดีว่า เหลืองแล้วก็ป่วยหมด จนมาเจอเอ่อซอมบี้ของป๋าแสวงเขาก็ปักจนฟื้น พอฟื้นขึ้นมาเขาอยากทำสารได้ลูกเลย อ่าเขามาดูกันว่าเป็นยังไง นี่เลย ผลของการที่ว่าเขาปัก ปักเอ่อซอมบี้แล้วก็เอามาทำสารนะ จากทุเรียนเขาป่วยแล้วก็เป็นรากเอ่อไฟท็อป ไฟท็อปกินนี่เขาปัก เป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะพอปักไปแล้วปุ๊บมันก็เริ่มหาย เริ่มหายแต่คราวนี้ว่าได้ลูกด้วย อ่า จากไม่เคยมีลูกเลยนะเขาบอกเขาอยากทำสารเขาอยากมีลูก อันนี้เจ๊เหมียวพาดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูป่าป่าอยู่ใกล้ๆนี้เอง อ่า อันนี้นะคะ ทุเรียนก็คือว่าประมาณนี้ นี่นะคะ ให้ดูว่าเขาทำสารแล้วก็ออกช่วงนี้ที่ชุมพรนะออกดอกขนาดนี้ ก็ราคาคงจะแบบโอ้โหไม่อยากจะพูด ก็คงจะแบบแพงอ่ะ อ่า อ่า ไปดูป่ากัน นี่ ทุเรียนออกดอก อืม ตอนนี้ก็คือ จากทุเรียนจากทีแรกนะคะเดี๋ยวมาเจอป่ากัน จากทุเรียนทีแรกเหลืองๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่อ่าเจอป่าแล้ว ก็อันนี้ก็ประดาเนาะตอนนี้อยากบอกชาวเกษตรกรว่าเรามาอยู่ถึงชุมพรแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีจ้าประดาสวัสดีค่ะ
วันนี้มามาเยี่ยมป้าดา
ฮะ
อ่า ตรงนี้เขาเรียกท่าตะโกอะฮะ
เอ่อ
มาทุ่งตะโก
ทุ่ง ทุ่ง
อืม
ทุ่งตะโก
ตะโกหลังอำเภออันนี้หลังอำเภอทุ่งตะโกเลยเนาะ
ทุ่งตะโก
ค่ะค่ะ
ครับผม
ครับ ก็อันนี้ก็ อ่ายาซื้อมาจากร้านเอ็มดีเนาะ
น้องแซน้องเอ็ม
ครับ
น้องเอ็ม
ตอนแรก
น้องเอ็มร้อยล้าน
ตอนแรกสั่งมาจากป๋า
ครับ
อืม
แล้วก็มาได้จากน้องเอ็ม แล้วก็น้องอะไรนะ
อ่า ครับ
น้องแนนน้องแนน
น้องแอนน้องแนน
น้องแนนอ๋อ
ครับ
น้องแนน
มาแนนด้วย
ครับ
อ่า
แนนเขาเข้ามาดูด้วยใช่ไหมฮะ
แนนเข้ามาดู
ครับ
น้องแอมเขาไม่ไม่ได้ไปอุดหนุนน้องแอมแต่ว่าน้องแนนคุณแนะนำ
อ๋อ แต่เขาแนะนำว่าต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้
จ้า อย่างนี้ใช่คุณแนะนำ
ครับ
ทางโทรศัพท์
มีอะไรปรึกษาน้องรู้ว่า
อ๋อปรึกษาน้องเอ็ม
อ่า
ครับ น้องเอ็มเลยให้ความความรู้เราว่าทำแบบป๋าทำอย่างนี้อย่างนี้ถึงจะออกดอกเนาะ
อ่านั่นแหละอ่า
ครับ
ฮะ สวยครับ ก็วันนี้ป้าดาก็ใช้ยาของผลิตภัณฑ์เราหมดนะตั้งแต่เริ่มฝังซอมบี้เนาะ
อ่าจ้า ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ฉีดสารไปหนึ่งกิโล
จ้าจ้า
ทุกตัวเลย
ฉีดสารหนึ่งกิโลใช่ไหมครับป๋า
ตั้งแต่ทำใบทำ
จ้าจ้า
สองร้อยลิตรเนาะ
ยอดมาทั้งหมดเลยครับ
สองร้อยลิตร
ฉีดหนึ่งกิโลอ่ารอบเดียวนะครับ
อ่า ก็ถุงนึงแล้วเท่าไหร่
ฉีดรอบเดียวเนาะ
อืม
ครับผม
รอบเดียวเห็นไหมออกดอกแล้ว
อืม
ฮะแล้ว
ฉีดครั้งเดียว
ครับ ภาคใต้เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยเลย มันจะดีกว่าทางภาคตะวันออก
อืม
เพราะว่าเอ่อเวลาที่เนี่ยเขาจะแล้งช่วงอ่าหลังจากอ่าภาคตะวันออก แล้วก็ฝนจะห่างกว่า แล้วก็ติดกับทะเลเขาจะมีฝนแค่เป็นช่วงๆครับ แต่ทางจันทบุรีถ้ามีฝนเนี่ยฝนจะตกชุกมาก
แต่แต่ว่าปีนี้ฝนดี ไม่ต้องรดน้ำเลยเนี่ย
ครับ แต่ถ้าฝนดีอย่างเงี้ยมีทิ้งเป็นช่วงอย่างเงี้ยถ้าเราฉีดสารก็ออกดอกหมดเลยครับ แบบเนี้ย แต่ถ้าไม่ฉีดสารเนี่ยผมบอกเลยไม่มีทางออกดอกครับ
ครับผม
ไม่ออกแล้ว
ทุเรียนเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบเอ่อถ้าคนไม่รู้เนี่ยทำไม่ได้ มันไม่ออกดอกครับ แต่ถ้าใช้สูตรเราเนี่ย ถ้าทำใบดีสองใบอย่างเงี้ยฮะ เราฉีดสารได้เลยครับ พอฉีดสารปุ๊บเนี่ยเหมือนกับบังคับมันนะครับ ช่วงเนี้ยถ้าเราฉีดสารปุ๊บเราสะสมอาหารดีๆสี่สิบห้าถึงหกสิบวันก็ออกดอกใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ปักไอ้ซอมบี้ขั้วเหนียวเนาะกระตุ้นตาดอกใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับ
อันนี้ปักตอนช่วงที่เราจะเอาดอกหรือเปล่าครับ
ปัก ปักก่อนตามตามสูตรที่ป๋าบอกทุกอย่างเลย
อ่าพอเริ่ม พอเริ่มฉีดสารเสร็จ
ครับ
นะครับ แล้วเราก็ปักเอาดอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ากระตุ้น ปักกระตุ้นก็ออกดอกเลย
ใช่
อ่า แล้วก็เปิดตาดอก ก็ฉีดกระตุ้นตาดอกไปเรื่อย
ครับ
นะฮะไป
ทั้งหมดตามที่แบบในหนังสือเลยที่แบบ
ตามแบบเลยนะฮะ
อ่าหนังสือ
ป๋าแถมมาให้ดู
สวยครับ
หนังสือหกขั้นตอน
เนี่ยครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
มหัศจรรย์
ผมนั่นแหละ
แล้วดอกดอกเนี่ยดอกเนี่ยธรรมชาติมากเลยนะครับ
หกขั้นตอนมหัศจรรย์
เนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่เหมือนติดสารเลยนะครับ
เยอะเยอะมาก
เห็นไหมเหมือนธรรมชาติไหมครับ
ครับ
เราจะคั่วไม่สั้น ทุกอย่างก็จะสวยหมด
อ่าแล้วก็คั่วยาว
อันนี้ได้ปักขั้วเหนียวด้วยใช่ไหมคะอ่า
ปากคั่วเหนียว
ปัก
ปัก
ด้วย
ด้วยครับผม
ขั้วเหนียว
ไปด้วย
ปักขั้วเหนียวด้วย
นี่นี่นี่เนี่ยฝัง
ฝังลูก
แต่ถ้าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปพอตัดลูกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะฝังคือประเข็มนะครับต้นนี้ก็อยู่ประมาณสักสี่เข็มหนึ่ง
ครับ
ฮะ
คืบต่อคืบ
คือประเข็มครับ ก็จะกลับมาที่เดิมหมดครับเดี๋ยวก็จะสวยเหมือนเดิมฮะไม่น่าเชื่อนะต้นเล็กๆเนี่ยออกดอกแล้วดูสิ
ใช่ ออกหมดเลยหูออกเยอะมากอ่ะ
เนี่ยต้นเล็กอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ใครที่อยากจะได้หนังสือหกขั้นตอนมหัศจรรย์ของป๋าแห
อันนี้เป็นโรคแล้วนะเนี่ยถ้าไม่ได้
อ่า
วงนะคะ
ซอมบี้นี่ตายแล้วนะเนี่ย
เป็นโรคเป็นโรคค่ะ
เออ
ฮะ อย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ซอมบี้ตายเลยนะ
อื้อหือ
ตายไปแล้วอ่า อันนี้ทดลองปัก
อ่าฟื้นแล้วเนี่ย
ทดลองปัก
ทดลองปักแล้วฟื้นนะครับ
เดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวมันจะแตกมาอีกนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะแตกเหมือนต้นของเราอ่ะ
อันนี้ฟื้นฟื้นก็เราเลี้ยงแขนงนี่ได้เลย
อ่า
อืมนี่นี่นี่จี้มาดูฝั่งนี้ นี่แขนงเริ่มขึ้นมาแล้ว
เออ ไว้ขนง
อ่า เดี๋ยวแขนงกันเนี่ยมันก็จะมาเป็นต้นให้เราต่อ
อันนี้ไว้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
ตัวนี้สวยมากพี่
ถ้าเราจะยังไม่โค่นปลูกใหม่หรืออะไรก็ปล่อยไว้ได้เลย
เนี่ยต้นนิดเดียว
อ่าสวนนี้ยัง
โอ้โห
เองเห็นไหม
ไม่เคยออกดอกนะ อย่างที่เขาบอกอ่ะ
อันนี้ติดลูกแล้วนะ
พอมาปีนี้นี่ติดระเบิดระเบ้อจริง
ออกดอกระเบิดระเบ้อเลย
อืม
ใช่
ๆใช่
ติดลูกแล้ว
ปะมุยปะมุยเข้าวันนี้ดูต้นเล็ก
แล้วเมื่อกี้ได้รู้หรือยังสวนนี้ปีแรกเลยนะที่ว่าออกดอกป๋า
เอาไปดู
ก็ไม่เคยออกเลย
ไปดูด้านนู้นกันหน่อยเนาะ
อ่า ไปปะมุยตาม
ป๋าป๋าเดินทางนี้ก็ได้ป๋า
ทางไหนฮะทางนี้ครับ
เยอะไปทางนี้ทอดสะพาน
โอ้โห
อ่านำเลยครับ ผม
อุ้ยตกใจป๋า
ไม่ไม่
ผมไม่รู้พื้นที่ครับ
แหวงแน่เลยนะออกลูกเบลอเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่เคยออกดอกอย่างเดียว ทุเรียน
ครับ
เหลืองทั้งทั้งแปลง ถามละทุเรียนเหลืองทั้งแปลง
แต่ได้ยาเราไปนะ ออกกระจายเลย
ใช่ ใช่ สุดยอด
ครับ
เนี่ย
โอ้สวยครับ
โห
สุดยอด
อันนี้แสดงว่าที่แถวนี้ก็ปลูกทุเรียนได้หมดเนาะ ถ้าจะปลูกสูตรผมเนี่ยปลูกได้เลยเนาะ
เนี่ยเมื่อวานเอาไม้มาทำสะพานเลยป่าเดินง่ายๆไม่ต้องมีทาง
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
คุณป้ารัตดาก็ยังแข็งแรงอยู่นะจ๊ะ
โอ้ยไม่แข็งเลย
ทีแรกคุณป้าบอกไม่รู้จะอยู่ทันทุเรียนได้ลูกหรือเปล่า แต่พอ
พอเจอฝาแหวงได้ทุเรียนได้ลูกเลย
เห็นฝาแหวงก็มีโอกาส
เองไม่ไม่ไม่เคยได้ทำเลยนะพอดี
ไม่เคยได้ลูกเลยใช่ไหมฮะเนี่ยยังไม่เคยได้เลยเนาะ
ได้
ปีที่แล้วได้
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก
สองลูกจ้า
ครับปีนี้ได้เยอะแล้วครับ
ครั้งแรกเลย
ปีนี้ได้สอง
ปีนี้ได้เป็น
เป็นสองลูกเองปีที่แล้ว
ปีนี้ได้เป็นล้านแล้วครับ
ตาย
อ่าเนี่ยฮะ
แล้วมันออกก่อนใครด้วย โอ้โห
อย่างเงี้ยฮะ สวยมากครับ แต่เวลาเนี่ย คุณป้าเดี๋ยวเวลาเราเอาลูกเนี่ย
ใช่ ใช่
เราไม่จำเป็นจะต้องเอาตรงนี้นะครับ
ค่ะ พื้น
จ้า
เราเอากิ่งใหญ่เลยฮะ แล้วเราไม่ต้องโยงเยอะ
จ้ะนี่แหละซอมบี้ช่วยชีวิตชาวเกษตรกรจริง
นะครับ
ๆ อ่ะ
นี่ฝังซอมบี้เข้าไป
เนี่ยร่องรอยการฝังนะครับฝังจริง
ครับ ครับ
ตอนนี้หนูไม่เห็นค่อยจังหวัดไหนภาคใต้ไม่เห็นค่อยออกดอกกันนะป๊า
ฝานี่อย่างนี้นี่ประมาณนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เวลาเราฝังอย่างนี้ก็ได้ฮะอยู่นี่เลยครับ
อันนี้เราทำทวาย
ครับผม
ใครที่อยากทำทวายก็ทำได้เลยนะ
ไม่ต้องฝังล่างครับฝังนี่ฮะคืบหนึ่งเข็มสองเข็ม
พูดถึงว่า
คือว่าเราเรียงอย่างนี้ได้เลย
อ่าเรียงเลยฮะรอบเลยครับ
อากาศดีกว่าจันทร์อ่ะ
แล้วก็
อ่า
เลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้ครับนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย
ครับผม อืม
อืมจะไม่ดีนะเนี่ยคนฝังให้
ครับ
นี่ก็สดๆเลยนะครับ
ครับ อันนี้ออกดอกแทบทุกต้นเลย
ใช่
อันนี้พวงมณีก็ออกนะ
training กันสดๆเลย
เจ้าของดีใจมาก
อ่า
อันนี้พวงมณีนะเนี่ย
ทุเรียนเหลืองทั้งแปลงใช่
ดีใจเอง ดีใจดีใจ
อันเนี้ยพวงมณีเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ออกดอกง่ายๆนะออกดอกยากฮะ
ครับ
อืม
เนี่ยยังออกเลยเนี่ย
เนี่ยพวงมณีเหรอคะพวงมณี
ใช่เนี่ยพวงมณี
อ๋อ
เออ
ตาเขามองรู้ทุกต้นเนี่ยเจ๊เหมียวก็ตามตาม
ครับผม
ตามตามๆไป
อันนี้ อันเนี้ยฮะแขนงอย่างเงี้ยถ้าเรา มันออกดอกแล้วเราต้องดึงออกให้หมดครับ
อ่า
ถ้าเราดึงพวกนี้ออกหมดเนี่ยโอกาสที่จะเป็นดอกอีกก็ได้นะครับถ้าใบเรานิ่งนะฮะ
อ่า
แต่นี่ใบไม่นิ่งไม่ออกละเราเราปล่อยแล้วไง
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเราเอาปีหน้าครับ ปีนี้มันได้เท่าไหรเราก็เอาเท่านั้น
เออคิดได้อย่างนั้นแหละ
ครับเนี่ยอย่างนี้ใช่
จ้ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราแต่งให้อย่างนี้ฮะ
ครับ อืม
ครับ
เออแขนงเยอะ
อย่างนี้เลย
นี่นะครับ
ได้เลย
ครับ
ป่าแหวง train การ
แต่งขนม
อ่าแต่งแขนงสดๆเลยครับ
ฮะเด็ดทิ้งเลยใช้มือเด็ดเลยได้ครับไม่เป็นไร
ใช้มือเด็ดได้เลยครับ
ครับ เราไม่ต้องไปตัดกันไกลลำบากครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะไปแย่งอาหารฮะ แล้วก็ทำให้ทุเรียนไม่ติดไม่ติดลูกนะฮะ
นี่เลยป๋าบุกสวนป้าป้าดาเนาะ
นะ
ป้าดาบอกว่า นึกว่าจะไม่ได้ใช้เงินทุเรียนและปลูกอายุเยอะแล้วนะแต่คราวนี้ว่าได้ใช้แน่นอน
อ่า
ปีที่แล้วได้สองลูก
บอกเลย
ปีนี้ต้องได้สองหมื่นลูก
เออจ้ะ
อันนี้ได้ละ
ได้แค่นี้สี่สิบลูกไม่ถึง
เดี๋ยวเก็บมะนาวกันหมดเลย
นี่มะนาวนี่ฉีดได้นะชุดเลี้ยงรากกระชากไป
ฉีดตลอดครับ
นี่แหละ
ฉีดตลอดดูลูกดิจี้
ผม
เนี่ยโห
ดูลูกมะนาว
โอ้โห
ดูมะนาว
ฉีด ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
อ่า
อย่างนี้ติดนะฮะ น้ำเยอะเลยอ่ะโห
กระ กระจาย
น้ำเยอะ
น้ำบานเลย
แต่น้ำไม่สวยแล้วน้ำมันไหลผ่านไง
ครับ อันนี้ก็เดินรอบๆไปนู่นได้เนาะ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับผมได้เลยครับ
เป็นชมหน่อยดิ นี่ฟื้นหมดแล้วครับเนี่ย
พื้นหมดเลยอะโอ้โหแบบ
เหลืองๆเนี่ยฟื้นหมดแล้วนี่
ดีใจกับป้าดาด้วยเลยบอก
โอ้โหสุดยอด
จากทุเรียนดูต้นเล็กสิจี้ถ้าเป็นที่อื่นจะได้ได้ยังไงที่ออกลูกถ้าไม่ทำสาร อันนี้เราตังเลยต้นนี้เราห้าลูกพอ
ไม่ได้อะ เราใช้สารเพื่อบังคับครับ
เออ
บังคับให้ออก
ห้าลูกต้นละห้าลูกก็พอแล้วเจ๊เหมียวขายโลสามร้อย
ที่สวนปาล์มเราเปล่าครับ
ใช่ครับ ของป้าดา
ถ้าเราอยากจะปลูกทุเรียนก็ปลูกได้อีกนะครับ เพราะเรามีวิชาแล้ว
ได้ครับ
อืม
ถ้าหลังจากเนี้ยปาดามีวิชาแล้วปาดาอยากปลูกทุเรียนก็ปลูกได้นะครับ
เดี๋ยวเราได้ปีเนี้ยเราไปทำทุน
เดี๋ยวค่อยให้ลูกชายทำตอนนี้
ตอนนี้ป้าดา
อ่า
ไม่ทัน
ป้าดาป่าตัดต้นยางฝั่งนู้นลงแล้วครับ
ครับ อ๋อ
เออ
โอ้โคนยาง
พอดยาง
ปาล์ม
ทำทุเรียนเลย
ปลูกปาล์มแล้วตรงเนี้ย
ทุเรียนปลูกไม่ได้แถวนู้นนะ
อ่า
ตรงเนี้ยจะเอา
อ๋อ
ต้องปลูกปาล์มอย่าง
ออกปลูก
อ่าแล้ว
เดียว
ทุเรียน
ปลูกทุเรียนตรงนี้
ครับผม
อ่า
อ่า
แต่ตรง
ปลูกได้ไหม
ได้เลย
นี้จะเตรียมทำทุเรียน
ป๋าตอนนี้ปลูกได้ไหม
ครับผม
ได้เลยครับพูนควรเลยฮะ
อืม
คูณไปเลย
พูนเลยฮะไม่ต้องไม่ต้องชักร่องฮะพูน
โอ้โห
อ่า
เป็นคูนๆนะครับ จะสวยกว่า
อืม
ขึ้นเป็นคนเป็น
เวลาเราพูนดี
คิดว่า
ครับผม
กว่า
จะทำนะเพราะว่าเจาะบาดาลอะไร
เป็นโคกอะครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คิดว่าจะทำนั่นแหละ
สวยฮะตรงนี้โอ้โหปลูกสบายเลยครับรู้ว่าถ้าเขาต้นเล็กๆอย่างนี้นะถ้าเขาใช้หยอดซอมบี้นะตลอดนะใบ
ต้องเอาหน้าดินมานะ
เนี่ยเขาก็เหลืองแล้วน่ะ
จะสวย
นั่นก็เหลืองนะ
นะจะไม่รัด
ก็เหลืองเริ่มเหลืองนะไม่ไม่ค่อยรัดนะ
เออก็ไม่ก็ไม่ได้มาถามอ่ะ
เขาดูเขาเหลืองหมดแล้ว
อ่าใช่ไหม
ไอเราก็ไม่เคยได้ของเราจะไปแนะนำก็นะเดี๋ยวก็
ตอนนี้เขาขี่รถผ่านเยอะ
ใช่ใช่ใช่เราแนะนำ
ว่าแหละ
โอ้ที่สวยครับ
ไม่ได้หรอก อันนี้เดี๋ยวพอเขาเห็นสวนเราข้างๆ
เป็นแนวดีมากเลยครับ
ที่แปลงนี้สวยฮะปลูกทุเรียนได้ดีมากเลยครับ
ตอนเนี้ย ส่วนที่ ป๋าปลูกแล้วได้ลูกตอนเนี้ยนะข้างๆนะเขาหัวเราะใหญ่เลยทีแรก แล้วตอนเนี้ยพอเราได้ลูกแล้วได้ตังค์แล้ว
สวยครับ
เขาก็เพิ่งเริ่มปลูกกันเองนะเพราะที่แรกเขาไม่เชื่อ
เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเขาเอาตามประดาหมดเลยเนี่ย
เพราะเรายังไม่ได้ลูก
ฮะ
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะค่อนค่อนยางตามประดาหมดแล้วครับ เดี๋ยวก็ทำตามประดาหมดเลยเนี่ยเขารู้แล้วว่าทำทุเรียนแล้วรวย
อ่า
อันนี้ก็
ทำแล้วรวยป๋าว่าทำแล้วรวย
เขาตัดใบเขาตัดใบนอก
ครับ
รวยสิครับ
เริ่มมีตัวที่ป๋าบอกใบมีตัวสด
ต้นหนึ่งสองสามหมื่น ทุเรียนขนาดนี้ต้องมีต้นหนึ่งสองหมื่นนะครับ
ต้องจัดแล้ว
อ่า
ครับ
ต้นสองแสนนะครับถ้ามีร้อยต้นก็เท่าไหร่อะ เพราะว่ารุ่นนี้แพงนะรุ่นนี้จันทบุรีไม่มีเลย
อืมตอนฉีดแล้ว
ไม่มี
ครับ
ฉีดได้นะ
ครับ
จันทบุรีแล้วใต้อะป๋า
เราฉีดได้คืนหนึ่ง รุ่งเช้าขึ้นมาฝนตกสี่ห้าวันติดต่อกันเลย
สุดยอดเลยครับ
แล้วโทรไปถามป๋าป๋าว่าไม่เป็นไรฝนตกก็ฉีดแล้ว
ไม่เป็นไรฉีดสารไปแล้วไม่เป็นไรครับฉีดให้โซกเลยแล้วก็ทีนี้เราก็กดใบใส่ปุ๋ยเร่งอย่างเดียวออกดอกหมดเลยครับ สูตรเราไม่ได้ยากเลยเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีเขามีสูตรเนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็เห็นป้าแล้วเขามาปลูกทุเรียนหมดเลยครับ
ดีมาก จี้จี้จี้ถ่ายตรงพี่เขาหน่อย
ครับ
จากต้นเหลืองแล้วเป็นไงให้พี่เขาบอกเออ
ครับผม
จากต้นเหลืองแล้วเป็นยังไงครับ
จากต้นเป็นยังไงนะ
จากต้นเหลือง
อธิบายหน่อย
จากตอนแรกเลยที่
นะครับ
มาตรงนี้มาตรงนี้
ใช้
ครับผม
เอาไปที่ต้นมา
มาข้างในนี่
อ่า
เนี่ย
ที่ต้น
อ่าเดี๋ยวไปดูที่ต้นทุเรียนกันครับ
อ่าอ่าแล้วให้
ครับไปดูได้เลย
จะได้เห็นภาพชัด
พี่เขาพูดดีกว่าเจ๊เหมียวพูดเดี๋ยวเจ๊เหมียวเขาอยากฟังเสียงเจ๊เหมียว
อืม
ครับผม
ฟังเสียงเจ้าของ
ไปจะอธิบาย
นี่มาทางนี้เลย
ก็ฉีดยาแล้วมันสวยของป๋า
อันนี้ของแท้เลยนี่นี่อ่ามาตรงนี้เลยนี่
คนนี้เลย
ครับ
อ้าว ปกติเนี่ยทุเรียนแปลงเนี่ยเหลืองใบเหลืองหมดแล้ว
อ่ามา
ครับ เดี๋ยวเชิญอธิบายหนะครับ
ฮะ ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยครับ เข้าซีนเลย
เชิญป้าดากับพี่อะไรนะคะ
พี่โรดครับผม
พี่โรดพี่โรดค่ะอ่า
ปาดากับพี่โลนะครับ ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
จาก
อ่า
จากต้นเหลืองครับ แล้วก็
ฝังซอมบี้เข้าไป
อ่าป้าดาจะไปไม่ถูก
ฮะ ครับ
เปิดไปเจอป๋า
ครับ
ครับป้าดามั่นใจในตัวป๋ามาก
เอาเลย เอาเลย
อืม
สั่งมาเลย ผมฉีดให้
ลองดู
ครับจากต้นเหลืองอะ
เออ
จริงหรือไม่จริง
โทรเข้าที่ร้านทำไม่เป็นนะ
ครับ
โทรถามน้องสาว
อืม
ครับ
อ่าสาวก็ส่งนู่นมาให้ส่งนี่
ครับผม
ครับ
มาให้นะศึกษาจากน้อง
ครับ
แล้วก็ดูตามที่ป๋าส่ง
สาวก็น่ะ
ขนาดทุเรียนทุเรียนแปลงไม่ใหญ่ฮะ
มาให้
ขนาดเนี้ยแล้วเราทำลูกแบบเนี้ยถือว่าดีมากครับ
ครับผม แล้วก็สมบูรณ์อย่างนี้เลย
แต่แต่พอช่วงนี้ฮะ
จากต้นเหลืองนะ
ถ้าเกิดว่าเรา
จากต้นเหลืองๆนะครับ
ครับผม
เราออกลูกแล้ว
ป๋าป๋าให้พี่
เหมือนปาฏิหาริย์เลย
ครับ
ครับผมนี่เลยแบบนี้เลย
ครับ
ครับ
แล้วก็ออกมาอย่างนี้เลย
ฮะ
เนาะ
จากเหลืองทั้งแปลงไหมคะ
ทั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงเลย
อืมใบมันไม่ค่อยสวย
ฟื้นหมดเลย
คือใบไม่สมบูรณ์ละคือเขาไม่สเขาเขา
เมื่อก่อน
ทุเรียนนี่อยู่ประมาณห้าปีเนาะ
เหลืองละ ครับห้าปีหกปีครับผม
หกปีหกปีค่ะปี
หกเข้าปีหก
หกปี
แต่ก็ไม่เสมอเนาะ
อ่าไม่เสมอ
ครับ
ถ้าใช้ยาเราตั้งที่แรกก็เสมอรัดสวยไม่เหมือนแล้ว
ก็ไม่รู้จักป๋าเมื่อก่อน
ใช่ใช่
ครับ
ไม่รู้จักอะ
หกปี อันนี้หกปีถือว่าขนาดนี้ฮะหกปี ตัดยอดพอดีเลย สวยมาก
นั่นแหละตัดไปครั้งหนึ่งแล้วก็แต่งเต็มไปหมด
ใช่อย่างเงี้ยฮะใช้ได้เลยครับ
อืมตัดถูกถูกต้องแล้วตัดอย่างนี้นะ
อย่างเงี้ยตัดอย่างเงี้ยแล้วเวลาพ่นยามันไม่สูงมากครับ
ครับผม
สวยทำเนี่ยได้กิ่งอย่างเงี้ย แต่งกิ่งอย่างเงี้ยพอแล้วครับ
อืม
ขนาดเนี้ยใช้ได้ครับ
แล้วช่วงล่างอะช่วงล่างไม่ต้องแต่งนะป๋า
ช่วงล่างไม่ต้องครับ เอาไว้เขาฮะ เอาไว้เขาเอาไว้ให้เขาแบบเลี้ยงลูกได้ฮะ
อ๋อ
ถ้าเราแต่งตัดมากเท่าไหร่เราก็เหมือนก็ได้ใบน้อย
นี่เวลาติดโอ้ยติดนะปลายเก่งนะติด
ครับอืม
ใช่
เยอะอย่างแรงเลยนี่
ใช่
ใช่
เอาออกนะปลายเก่งติดเยอะอย่างเลย
ปลายปลายเราไม่ต้องเอาฮะเราเอาโคนกิ่งเดียวพอเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ใบไอใบเชื้อราอย่างเงี้ย
แล้วอะไรไม่งอ
มันเป็น
อืม
เขาเรียกว่าลาลาอ่าลาสนิม
เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ ไม่ได้คิดยานั่นนะ
อ่า
อืมไม่ได้ฉีดเอ่อ
อ่ายาของปะ
ยาเชื้อราคอปเปอร์
พอหลังจากเนี้ย
อ่า
นิว
แต่มันก็ใช้ได้ถ้าใบเนี่ยยังไม่ให้เสียเราก็ใส่ copper ช่วงฉีดลูกอะครับ เดี๋ยวพอขึ้นลูกปุ๊บเราก็ฉีด copper บวกคาร์เบนเข้าไปฮะใบก็จะสวยขึ้นครับฮะทีนี้มันก็จะใบมันก็จะเลี้ยงเลี้ยงอย่าให้ใบมันเสียเราก็เลี้ยงใบ
อืม ครับ ครับ
แต่ปีเนี้ยเราได้แค่นี้ปุ๊บเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเรารู้วิธีแล้วพอรู้วิธีปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนของเราไปเรื่อยๆแล้วครับ
ครับผม
ทีเนี้ยก็จะง่ายขึ้น ถ้าหลังจากปีนี้ไปถ้าเราได้ ปีนี้เราขายได้สักอ่าปกติตรงนี้มีกี่ต้นฮะ
ประมาณแปดสิบครับ
แปดสิบต้น
แปดสิบแปด
แปดสิบเอาเราเหลือแค่ห้าสิบต้น
อืม
ครับผม
อ่าห้าสิบต้น เอาสักสี่สิบต้นแล้วกัน
ครับ
สี่สิบต้นนึงเนี่ย
ติด เนี่ยที่ติดอยู่สี่สิบต้นนั่นคือติดเยอะๆอย่างเนี้ย
อ่าสี่สิบต้นเราติดสักต้นละอาจเฉลี่ยสักต้นละสองหมื่นหนึ่งฮะ
อืม
ครับ
สี่สองแปดก็แปดแสนละแค่นี้เองเห็นไหม
แค่นี้
ครับ ยิ้มออกแล้ว
มันได้นะป๋า
ครับผม
อืม
ครับ
อืม
ก็ห้าแสนนี่ได้แน่ๆแต่อย่าไปอย่าไปอย่าไปกระดวนเหมาเขานะเหมาความเดี๋ยวเขาเอาหายนะ
แต่ผมว่าถ้าห้าแสนจริงปีหน้าป้าดาก็เอาพวกนู้นลงหมดเลย
ใช่ครับ
มาปะปา
พอตรงนี้โตหมดนะครับปลาดาก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยทุกต้นเนี่ยถ้ามันโตหมดมาอะไรเนี่ยปลาดาก็คูณไปเลยฮะ
ครับ
อืม
ทวีคูณเลยครับ
อืม
มันจะเร็ว
ใช่
ทวีคูณเลย
มากฮะพวกเนี้ยจากปีนี้ได้สองอ่าร้อยสองหมื่นเดี๋ยวก็จะไปสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเลยครับ
ครับ
มันจะโตขึ้นไปเรื่อยครับ
อืม
สวยครับ
อ่าโอเค วันนี้ก็มาสวนประดาประดาขอเอ่อสุดท้ายนี้ก็ให้ประดาได้พูดหน่อยว่าใช้ยาป๋าแหวงแล้วประทับใจตรงไหนบ้างคะ
จ้าจ้า
อ่าครับ
อ่าพูดเลยค่ะพูดได้เต็มที่เลย
มาพูดไม่ถูกอีก
อ่าตื่นเต้นดีใจ
เออ เอาเอาที่สบายใจอะพูด
เออ เ
อ่าจ้ะ
พูด
ครับอ่า
ออ
พูดได้
ง่ายๆครับ
เอาใจเอาจากใจเร็วเลย
เลยจ้ะ
ไม่ต้อง
จาก
ครับจริง ๆครับ
อ่าจากใจและความจริงเลย
ใจใช้ใช้ยาป๋า
ครับ
จ้ะอ่า
แสวงอ่ะใช้ได้ผลดีมากค่ะ
ครับ
ครับ
อ่า มีเซมบี้
ซอมบี้
เออซัมบี้
ซอมบี้อ่า
เอ่อแล้วก็
อ่าแล้วก็มีมีข้าวเหนียวเซมบี้
สารแพคโค
อ่า
ฮะแล้วก็ฉีดทำใบ
ทำใบ
อ่า
ชุดเร่งรากกระชากใบ
โอเคค่ะ
ฮะแค่นั้นเอง
ค่ะ
ก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดตาดอกก็ตามวิธีของป๋าแสวงเนาะ
อ่า
ครับผม
ค่ะค่ะ
ฮะไม่ได้ยากครับ
ใช่ครับ
ดีใจไหมคะป้าดา
ทุกอย่าง
ดีใจ
เออ
นี่ป๋ามา
ดีใจ
ไม่
นี่อยากดีใจ
ไม่
และอยากบอกอะไร
เลยนะเนี่ย
ปกติ
กับชาวใต้ไหมคะ ที่จะอยากให้ให้เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของป่า
เออ
อ้าว
แสวง
อืม
ก็บอกอยากให้เขาใช้กันทุกคนเนี่ย
เออ
ใช้แล้วดีใช้
เออใช้แล้วด
ใช้แล้วได้ตังค์
แล้วจะได้อืมี
ใช้แล้วได้เงิน
ค่ะ
นะ
ป้าดาเคสนี้เป็นเคสที่น้องเอ็มฝากนะ
อ่า
บอกว่ามาให้ได้นะบอกให้ป๋ามาให้ได้มาหาน้องเอ็ม
อ่า อ่าคุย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  อ่า
ครับครับ
ใช่เอ็มบอกแวะหน่อยเขาถ่ายรูปให้หนูดูตั้งนานแล้ว
เออ
ครับเอ็มก็อยู่ตรงนู้นนะอยู่
บอกว่า ท่าแซะนู่นแน่
ท่าแซะ
โอ้จากนี่ไปท่าแซะกี่กิโลครับ
ใช่ เท่าไหร่เนาะ
อ่า
เก้าสิบกว่าโล
เก้าสิบกิโลประมาณนั้นครับ
อืม
ใช่
ครับเพราะว่าหลังสวนชุมพรหกสิบ
มีอะไรก็ปรึกษาน้องเอ็ม
เอ็มเขาเป็นคนเก่งฮะ
เข้า
อ่า
เป็น
เข้ากล้อง
แต่ว่าแต่น้อง
วัยรุ่น
เข้ากล้องเข้ากล้อง
แนนนั้นโอนยาจากน้องแนน
เอ็มอ่ะเขาเป็นวัยรุ่นฮะเขาเป็น
อ่า
อืม
คนวัยรุ่น
อ่า
แล้วก็เขาคิดค้นคือทุกอย่างก็ตามป๋าเขาบอกเขาเห็นป๋าแล้วมันมีมี
อ่า พลังมี power
อ่าครับมี
ครับใช่
กำลังใจ
แรง
ใช่ใช่
ขึ้นเยอะ
แรงดันเขา
ครับผม
เขาบอกขนาดป๋าอายุขนาดนี้ผมอายุขนาดนี้ไม่ทำผมจะทำไม่ได้
พอดีแล้วเดี๋ยวพอมาหลุดปุ๊บมันก็จะ
แต่น้องเอ็มนะมีอะไรเขาบอกมาหมดเลยเขาจะโทร
กิ่งหนึ่งจะได้สามลูกสี่ลูก
ไม่แต่ว่าคือก็มีเจ้าของยาในประเทศไทยนะ
มาก็
ครับ
เจ้าของยาก็ที่ว่ามาถึงสวนก็คือมีป่าคนแรกที่ผมเห็น
แน่นอนครับ
ครับ
ใช่ใช่
ขอบคุณมาก
ที่อื่นไม่มี
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับผมครับผม
แล้วผมเป็นเกษตรกรตัวจริงครับ
ถ้าเราได้
ครับผม
ครับ
อ่าผม
นั่นเห็นป๋าตั้งแต่ว่าขุดหลุมปลูกอะไรก็
เราทดลองมาแล้ว
ใช่ผม
เออ
ครับ
มันเป็นเกษตรกรฮะ
ตัวน่ะ ออกมา
คือ
มัน
แล้วเป็นประโยชน์
เราใช้กำมกโซนกำมกโซนมาจริงไงแต่เจ้าของกำมกโซนไม่เคยมาเยี่ยมพวกเราเลย
ใช่
ครับ
แต่ใช้ของป๋าป๋ามาครับผม
อันนี้ฉีดยาหญ้าได้นะป๋านะ
ครับ
ได้ครับ ฉีดได้เลยของยาของเราเนี่ยครับฉีดได้เลยครับแบรนด์เราเลยฮะใช้ใช้แบรนด์เราได้หมด
ครับผม
อ๋อ
ฉีดให้ตายไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจมัน
พอยืนพอยืนพอยืน
อืมนี่ออกออกดอกแบบนี้ใช้ได้
ถ้าเราตัดหญ้าก็ตัดไม่ไหวเดี๋ยวแล้วปลูกทำแปลงใหม่ปุ๊บเนี่ย
ครับ
พอหญ้ารกฉีดยาหญ้าเลยครับไม่ต้องห่วงครับ
นี่นี่แบบนี้ฉีดได้เหรอยาย่า
ได้เลยครับ ไม่ต้องกลัว
อ๋อกลัวว่าอาย่ามันจะมาเกิด
อืม
อ่าได้ครับ
ไอ้นี่ยานะ
เดี๋ยวให้มันลูกโตสักประมาณนี้ก่อนก็ได้
แล้วค่อยฉีด
อ่า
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 ครับผม
ให้มันโตสักหน่อยตอนนี้ตรงเนี้ยให้มันติดลูกติดอะไรก่อนครับ
ครับ
อ่าเนี่ยแล้วเขาเริ่มติดแล้วครับ
อืม
เพราะเพราะว่าใบจริงๆอ่ะใบแตกอย่างเงี้ย ถ้าใบแตกหมดเลยเนี่ยเขาจะไม่ติดครับ แต่ที่เนี้ยใบเก่ายังมีอยู่ฮะ พอเลี้ยงเขาได้
อ่า
พอมาที่ไหนป่าเขาก็จะจริงใจ
แต่เราอย่าให้เขารัดเยอะ ถ้าเขารัดเยอะปุ๊บเนี่ยเราก็ฉีดปวดไปหน่อยครับ
เอาให้
อืม
อืม
ให้ให้ใบเขาเล็กแคบ อย่าให้เขาออกเยอะเกินไป แล้วถ้ามันออกเยอะเกินไปเนี่ยใบเนี่ยจะร่วงฮะ
ครับ
แต่ถ้าใบนี้ไม่ร่วงปุ๊บเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงดอกได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราฉีดกัน
อืม
ครับ
ครับผม
นั่นแหละ แล้วเขาจะติดนะพอเดี๋ยวติดแล้วที่เราสบายใจแล้วพอเริ่มติดลูกแค่เนี้ย
อืม
อืม
ถ้ารัดอ่อนอย่างเงี้ย ลูกแค่นี้ก็จะไม่รัดละ
ครับ
มันก็จะไปรัดตอนโตเลย มันก็เหมือนกับจังหวะของมันครับ
ค่ะค่ะไอ้นั้นเราใส่ยี่สิบได้ใช่ไหมไอ้กินซอสอะไร
อ่ายี่สิบซีซีฮะ ฉีดแต่รอบนอก
อ๋อวันวันก่อนใส่แค่สิบเอง
อ่ายี่สิบเลยครับ ฉีดรอบรอบนอกเลยครับ
ถ้ากิ่งยังไงจะถ้ามันโรคป่วย
อืม
ฉีดรอบทรงพุ่ม
อะยังไงก็ตาย
ไม่
อืมไม่กลัว
อาจจะโดนดอกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ
อ่า
ไม่เป็นไร
อ่าไม่ไม่
อ่าเนี่ย
ไม่ตาย
เป็นไร
เนี่ยได้ฟังจากป๋าแล้ว
ไม่ตาย ยังไงก็ตาย
ครับ
สบายใจเยอะ
ถ้ายาไม่ดีจริง
สูตรเราเนี่ย มัน ผมบอกเลยไม่ใช่ทำง่ายๆหรอกครับ ถ้าไม่ใช่ในสวนที่เรามาทดลองแล้วทำให้มันได้ผลจริงเนี่ยยากครับ ทุเรียนเนี่ยมันมันปราบเซียนนะครับ ไม่มีใครเป็นอาจารย์มาแหละเลย
ครับผม ใช่ใช่ใช่
ผมบอกเลยผมเนี่ย เรื่องเรื่องนี้ผมเก่งมาก
ครับผม
เนี่ยติดติดตามทุกนั่นเลย
เพราะว่า ผมลองมาสมัยก่อน ผมมีแค่เจ็ดสิบต้น
ติดตามและทำตามเลยนะครับ
พอผมทำได้
อ่าทำตาม
ใช
แล้วผมบอกว่า
เลย
่
เว้ยอาชีพนี้
พอติดตามแล้วก็โทรหาน้องเอ็มขอเพื่อน
เกษตรกรคนไหนทำตาม
ใช่
ทีนี้จะไปขึ้นหาน้องเอ็มก็เออมันไกลออกนะก็บอกว่าเออ
เราแล้วรวยทุกคน นะ มันมีเงินฮะมีมีเงินมีทองใช้
ไปละแมก็ได้
ครับ
พอดีน้องก็อยู่หลังสวนอ่ะ
ถึงคนจะปลูกเยอะก็จริงฮะ แต่โอกาสที่จะได้เหมือนเรามันยากครับ
ครับผม
ถ้าไม่ตั้งใจทำหรือไม่ตามเราจริง ๆ ก็ไม่ได้ครับ
ครับผม
ถ้าไปสเปะสปะร้านนู้นมั่งร้านนี้มั่งผมบอกเลยจบเลย
โอ้นี่มันไม่ไม่ออก
คือ
คำว่าครับครับมั่วจบเลยครับ
ทางไหนทำไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ทำไมแบบ
โอเค
ใช่ครับโอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวจบคลิป
เคเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็
ครับ
บอกคลิปบอกลาคลิปก่อนว่าเนี่ยอ่ะ
อ๋อก็วันนี้ก็
มาเข้าสวน
ผมเดินทางมายังเมื่อคืนมาพักหัวหิน
อ่า
แล้วก็รีบมาเลยฮะกลัวเดี๋ยวบ่ายเนี่ยจะมีไปร้าน
อ่า
สุรศักดิ์ ละแม่ ละแม่สุรเออสุร
เอ่อละเม สุรศักดิ์
อ่า
แต่เลยแวะที่บาดาก่อนเลยเป็นห่วงเป็นใย
ก็นัด ช่วงบ่ายครับ
อ่า
ก็อยาก อยากจะเข้ามาดูว่าเป็นยังไง
พอดีน้องน้อง
มาดูแล้ว
บ้าง
อ่ามา
ใช้เป็นไงมั่ง เราอยากจะมาดู
ป๋าแหวงเหยียบสวนไหนรวยสวนนั้นบอก
อ่
ครับผมเดี๋ยว
เลยจ้า
โอเค
ทอด
จ้า
ครับขอบคุณครับ
ฟาร์มทิ้งเลยครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวให้ไปซื้อไป
ทำทุเรียนเลย
ครับเดี๋ยวขอพลังเสียงหน่อยครับ
ค่ะ
ใครใช้ยาป่าแหวงยกมือขึ้น
ผมครับ
ผม
ใครใช้ยาป่าแหวงยกมือขึ้น
เออ
ผมครับ
เลย
คนที่ยกมือดูไว้ครับ คุณคือเศรษฐีทุเรียนในอนาคต
จ้า
ถ้าใช้ยาเราทำตามเรารวยอย่างเดียว
ครับผมครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย